เจ้าของบ้านหลายท่านปวดหัว พอซ่อมไปแล้วมันไม่จบ เสียเวลา เสียเงิน การทำงานกับ twenty-four Fix จะซ่อม pain point ทั้งหมดนี้ได้
General Fix กำลังเฟ้นหา partner ที่เป็นมาตรฐานที่ได้การยอมรับด้วยนะครับวันนี้เราเลยจับมือกับจระเข้อย่างเป็นทางการ เอาวัสดุคุณภาพกับช่างคุณภาพมาจับมือกัน และสามารถ deliver คุณภาพและประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ จริงๆ twenty-four Fix คือบริษัทให้บริการซ่อมแซมครบวงจรนะโดยการให้บริการในรูปแบบ end to end service platform ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กที่มีความซับซ้อนน้อยจนถึงงานขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อนมากๆ twenty-four Fix เป็นคนเลือกช่างให้เลยว่า งานของคุณเนี่ยต้องเอาช่างที่มีความ specialize อย่างเงี้ยเนี่ยไปซ่อมแซมให้กับคุณ และอีกอย่างที่สำคัญครับ วันนี้เราพยายามช่วยให้พี่ๆช่างสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ นี่แหละครับคือวัตถุประสงค์ของ twenty-four Fix ในการที่จะมาสร้างมาตรฐานใหม่ของวงการช่างไทย
จระเข้เป็นบริษัทคนไทย เราก่อตั้งมา สามสิบ ปี motto ของเราเนี่ยคือ innovation for your family happiness นำมาซึ่งมาตรฐานต่างๆ ที่เราต้องมีหลังๆเนี่ยเรื่องของ sustainability มันก็มาแรง จระเข้เนี่ยครับเราก็นำสินค้าของเราเนี่ยไป certify กับมาตรฐาน LEED ซึ่งเป็นเกณฑ์การประเมินอาคารเขียว เป็นฐานที่นำไปสร้างมาตรฐานที่ชื่อ WELL ถ้าใครได้รับมาตรฐาน WELL ก็การันตีว่าผู้อยู่อาศัยในนั้นเนี่ยจะมีความสุขแน่นอนครับผม
General Fix กำลังเฟ้นหา partner ที่เป็นมาตรฐานที่ได้การยอมรับด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ วันนี้เราเลยจับมือกับจระเข้อย่างเป็นทางการ เอาวัสดุคุณภาพกับช่างคุณภาพมาจับมือกันในที่เดียวและสามารถ deliver คุณภาพและประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าได้ เราทำให้ความแข็งแกร่งของธุรกิจ และก็ ecosystem ของกันและกันเนี่ยครับเติบโตได้อย่างยั่งยืนมากขึ้น เราทำแคมเปญนะครับชื่อว่า Room ไอ ดี ในการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเรียกว่า Real Time Rendering ขึ้นมานะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นภาพเสมือนจริงได้เร็วยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนได้รังสรรค์ในรูปแบบของตัวเองด้วย ในรูปแบบที่ว่ากระเบื้องที่ชอบยาแนวที่ใช่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราพยายามร่วมจับมือกันเพื่อสร้าง experience ใหม่ๆ ให้กับลูกค้า Twenty-four Fix กับจระเข้เองก็เฟ้นหาสาม solution ใหม่ ซึ่งเรามีโปรโมชั่นตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่าจะเป็นงานปูกระเบื้องงานหลังคารั่วซึม เรื่องของผนังร้าวทาสี ผมว่าสาม solution นี้ครับมันประกอบออกมาที่ทำให้บ้านสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าความสมบูรณ์แบบมันตามหากันได้ เพียงแต่ว่ามันต้องมี คนที่รู้จริงและทำเป็น นั่นคือสิ่งที่ twenty-four Fix มี แล้วมันก็ต้องมี Product ที่ตอบโจทย์ เพื่อที่จะทำให้ช่างเขาได้ใช้ฝีมือเต็มที่ นั่นคือสิ่งที่จระเข้มีครับ
ผมว่าวันนี้ twenty-four FIX กับจระเข้มาจับมือกันนะครับทำให้ความสุขตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น สะดวกมากขึ้น การ merge กันระหว่างจินตนาการกับความจริงเนี่ยผมว่านี่แหละครับคือความสุขที่แท้จริง บ้านที่สมบูรณ์แบบ คือบ้านที่เปี่ยมไปด้วยความสุขครับ นั่นแหละคือนิยามของผม